วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการสังเกตนะครับว่ากล้วยใกล้จะ ออกเครือหรือว่าออกดอกเนี่ย ตอนไหนนะครับ กล้วยจะออกปลีออกดอกตอนไหนนะครับ เรามาทำความรู้จักแล้วก็มา สังเกตกันนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ หรือว่าพันธุ์พระราชทานที่เขาเรียกกันนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ความสูงของต้นนี้นะครับ อยู่ประมาณสัก นี่ครับ2 เมตรนะครับ มาถึงนี้จากพื้นดินนะครับ จากพื้นดินมาถึงนี่2 เมตร ต้นนี้ใกล้จะ ออกดอกแล้วนะครับ หรือว่าออกปลีนะครับ หัวปลีมาดูกันนะครับว่า มีจุดสังเกตอย่างไรนะครับ ให้เราสังเกตดูว่าแรกๆตอนที่เราปลูกนะครับ มันจะมีใบความยาวของใบนี่จะยาวมากนะครับ แรกๆใบมันจะยาวจากยาวก็ค่อยสั้นไปเรื่อยๆสั้นไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะสั้น นี่ครับ มันจะมีใบสั้นออกมา มันสั้น แสดงว่ามันใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ วิธีสังเกตก็คือ ยอดใบนะครับ มันสั้น หามุมก่อนนะครับ หามุมกล้องก่อน เข้ามุมไหนดีนะครับ นี่ครับ นี่ใบตัวนั้นมันสั้นแล้วนะครับ ดูเห็นไหมครับนั่น ตรงกลางนะครับ นี่ครับตรงกลาง ใบมันจะสั้นแล้วนะครับ ก็หมายความว่า ต้นนี้ใกล้ที่จะ ออกดอกแล้วนะครับ ทีนี้เรา ช่วงที่กำลังจะออกดอกลักษณะแบบนี้เนี่ย มันมีหน่อเยอะแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ มีหน่อเยอะแบบนี้ทำไงก็คือ อย่าเพิ่งไปขุดนะครับ อย่าเพิ่งไปขุดแยกขยายหน่อนะครับ ทีนี้ วิธีการก็คือผมก็จะตัด ลักษณะ ตัดแบบนี้นะครับ นี่ ตัดลักษณะแบบนี้ทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งให้หมดนะครับ ตัดทิ้งให้หมด หรือ เอาไว้แค่ หน่อเดียวก็พอนะครับเอาไว้หน่อเดียวหรือ2หน่อก็พอนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัด เลยนะครับ นี่ ผมก็จะตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะเอาไว้แค่2หน่อนะครับ เพื่อให้ ต้นหลักก็คือต้นแม่เนี่ยได้รับธาตุอาหารสารอาหารได้เต็มที่นะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาราก ดูดปุ๋ยดูดธาตุอาหารมาก็จะกระจายแบ่งไปตามต้นอื่นนะครับพอแบ่งไปตามต้นอื่นเนี่ยต้นหลักก็จะ ไม่ได้รับ ปุ๋ยไม่ได้รับน้ำ เต็มที่นะครับก็จะทำให้ต้นหลักเนี่ย มันก็จะทำให้ ออกเครือเล็กลงนะครับเดี๋ยวจะออกเครือเล็กลง ทีนี้ ถ้าเราจะตัดทิ้งเลยทั้งหมดก็ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า พอต้นเนี้ยมันออกลูกแล้วนะครับ เราก็ต้องไว้ให้ต้นนี้นะครับ ออกลูก ในชุดถัดไปก็คือห่างกันจากต้นแม่ประมาณสัก 4 เดือนนะครับ 4 เดือนมันก็จะออก หน่อนี้นะครับ เครือก็จะออกหน่อนี้ในอนาคต อย่างตัวนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้ง นี่ครับ ตกแต่งนะครับ ให้เหลือใบ กล้วยประมาณสัก8ใบก็พอนะครับ8ใบ นี่ครับ โดยประมาณนะครับ ไม่ได้เดินนับอะไรขนาดนั้น โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ